สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองจีกันอีกแล้วนะคะทุกคนวู้ และในวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับพี่เกดและน้องกินกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาอยู่ในนรกชั่วคราว เพราะอะไร
เพราะว่าเราจะมาสร้างฐานทัพ
ของเรา
ใน เมืองนร
นั่นเอง ฐานทัพตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ก
ซึ่งฐานทัพของเรานะคะก็ต้องเป็นฐานทัพที่ ถือว่าแข็งแรงพอสมควรเลย ตรงนี้อย่าไปโชว์เลยดิอ้า เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยโอ้โห อุ๊ย ได้เลย และเราก็ต้องมีเลเวลพอสำหรับการกลับบ้านนะ และกินห้ามตายนะเข้าใจบอก
เข้าใจ
ห้ามตายนะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องมาทำการทุบดินก่อน
มันวางได้ไม่รู้เหมือนกัน
กินได้เตรียม กิน ได้เตรียมพวกมาแต่เจ๊ไม่ได้เตรียมมา ทำ
โอเคพวกกำลังจะพังอยู่เนี่ย
หน้าที่ในการทุบเลย ไม่
คือ
รีบทุบก่อนเลย
ทุบตรงนี้เหรอ
ยังจำความทรงจำที่ฉันยังจำได้อยู่เลย ฉันไม่อยากจะเชื่อว่า ฉันจะยังกลับมาเห็นมันอยู่อีกครั้งได้ ว้าว ดินเยอะ เราก็จะมาใช้ผลึกกำมะถันเนี่ยในการ
พรึก
สร้างนั่นเอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตะกี้ตอนที่เจ๊เข้าแมปมาเนี่ย เจ๊เห็นบางอย่างที่ มันไม่ควรจะอยู่ในโลกแต่มันอยู่อะกิน
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เหมือนเจ๊จะเจอแถวๆไหน แต่ก่อนอื่นกิน ทำไมกินไม่สร้างฐานทัพ
เอ๊ะนี่อะไรชิวๆมาแล้ว
ยันเชียว
ใช่
ในคลิปนี้เราจะมาทำฐานทัพกันแต่กินไม่ยอมทำ เจ๊จะไปหาทรัพยากรให้โอเค
โอเคตรงนี้ก็จะเป็น
กินทำเลย
ก็กำลังจะทำ โอ้ คือแบบสร้างเป็นเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหม
มั่วทำให้มันใหญ่ๆนิดนึง ให้มันเข้ามารู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วมีความสุขกันแล้วแบบ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ พูดแล้วก็ไม่รู้
มันคืออะไร คือแบบมีบันไดเหรอ
เร็วๆ ทำกรอบออกมาก่อน อ้าวเฮ้ยเจออีกที่หนึ่งด้วย เจ๊กำลังสำรวจอยู่
อะไรเจออีกที่หนึ่ง
เจออาหารแล้วเจออาหารแล้ว กินหิวหรือเปล่า สร้างฐานทัพใหญ่ปะ ประมาณนี้ โอ้โห ฐานทัพของจริง เราก็จะต้องใช้ไฟ
เป็นจำนวนมาก
ไม่ใช่ ไฟในนรก
คืออะไรอะ
ไอ้น้องเรามาสู้กันสิเฮ้ย เออ ไม่โดน หนีก่อนหนีก่อน มันมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยถือบึ๊บ เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่ง
ได้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเจ๊จะทำการขุดไฟนะ กิน พยายามจะขุดให้มันเยอะ ทำให้เหมือนกับฐานทัพให้มากที่สุดอะกิน ได้ไหม ไม่ใช่ว่าสร้างกระปิดกระป๋อยอะ ไม่ชอบ แต่ไม่ใช่ว่าสร้างใหญ่เกินไปก็ไม่เอานะ บ่องไว้ก่อน เจอไฟเยอะเลยอะ เฮ้ย
อุ้ยบอกน่าจะไม่พอนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาในเธอก็ได้
เนเธอร์
เรียกสักมาครับเลย เจอไฟเยอะ
อุ้ยมันเท่ากันไหม
คือพยายามสร้างให้มันเหมือนฐานทัพในนรกก็กินได้ไหม
มันไม่เท่ากัน
<laughs> เพชรกุด อย่าเลยอย่าเลย เดี๋ยวเจ๊ไปช่วยสร้างเอง กินสร้างแล้วมันดูแบบ ไม่ค่อยเหมือนกับฐานทัพนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา โอ้
เมื่อกี้ป๊าป๊าโทรมาป่ะ ว่าจะมาแล้วหรือไงให้เปิดประตูไว้หรือไง
แอม
มีเปล่า
ป้าแค่โทรมาหาหนู
มีเปล่ากินป๊าป๊ามีโทรมาป่ะ
มาอยู่
ไม่เห็นมาเลยป้าไปเปิดไม่เห็นมาเลย
โอเค
เจ๊เกตมาแล้วเดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นฐานทัพของเราใช่ปะ ซึ่งฐานทัพในฝันของเจ้ไม่เห็นเหมือนเลยอะ
หมดแล้ว
บอกหมดแล้วใช่ปะ เดี๋ยวกินไปขุดจากที่อื่นอะ เราจะมาทำฐานทัพบนนรกกัน
เลือดน้อยจัง
ซึ่งฐานทัพบนนรกนั้นก็ต้องมีอาหารด้วยเช่นกัน เราจะหาอาหารจากนรกได้ที่ไหนอยากจะรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ขุดไปเล
ไหน
ย เจ๊เกตเราช้างน้อยออกไปไกลๆหน่อย
เฮ้ยทำไมกินมาขุดตรงนี้ ขุดที่อื่น
อ้าว
ไม่ให้ทำลาย เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ฐานทัพมันแปลกประหลาดจังเลย โอ้ เราอยากจะ แบบว่า <laughs> เศร้า โอ้โห
ก็ดีอยู่
ฟังที่น่าของจริงเลย
นะ
เวลารู้สึกว่าเวลาเราเข้ามาในนรกอะ พี่เกจะรู้สึกแบบเหมือนเครื่องมันจะแหลกๆยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ
ก็มันอยู่ไกลห่างไกลมากเลยนะเจ๊เกด
ใช่มันอยู่ห่างไกลจากโลกปกติและในอนาคตเราจะไปสู้กับ
เข้าใจไหม
มังกร
บอ มังกรเหรอ
ใช่ เออสนปะล่ะ
ใช่ มาสู้กับฉันหน่อยสิ
สู้ได้
มาตู้มหน่อยดิ
ตัวกันไปก็คัน
เอ้าทำไมมันไม่ตู้มให้อ่ะ ดับเบิลตูม
เอากิน เดี๋ยวกินไปหาทั้งไฟนะแล้วถ้าเจอได้อะไรก็ขุดได้เลยนะ
โอเคได้เลย
ไปเริ่มออกเดินทางได้เลยกรีน
มันดูไม่ค่อยดี
พี่จี๊ดกำลังหาเป้าหมายที่ควรจะยิงนะ เอ้ยเห็นศัตรูในระยะไกลปะล่ะไอ้น้องอ่ะ ไม่โดนอีก เฮ้ยโดน
อะไรโดนเหรอ
ไม่เคยปาเป้าแม่นขนาดนี้มาก่อน อึ๊บ อือหือโดน อึ๊บ ไม่โดนอึ๊บ ไม่โดน มันไปแล้ว งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำ
กิน กินช่วยด้วยช่วยด้วย
มาประมาณนี้แล้วนะคะ
โอ้ รอดแล้วกินเป็นยังไงล่ะ
ทำไมเจ๊เกชอบให้กินช่วย กินก็งงเหมือนกัน
ก็เจ๊กำลังสร้างชิวๆอยู่แล้วแบบว่าพอมีตัวอะไรมาบุกๆแล้วเจ๊ก็กลัวเข้าใจ
อ่าฮะ
เจ๊อยากได้เป็นบันไดลิงมากกว่าไม่อยากได้เป็นบันไดแบบนี้มันดูไม่สวยเลย
โอ้จริงด้วย โอ้
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งทุบสิ
ไม่
มันชั่วคราว
เจ๊จะ ชั่วคราวคำใครเนี่ย
ก็จริงอ่ะ
ชั่วคราวเท่ากับ ถาว
ถาวร
ร
โอ้ยเจ๊เกนมันมาบุกบ้านเรา
ตัวไหนตัวไหน
ขึ้นมา มานี่ No.
โอ้ยช้าจริงๆ คือเข้าใจนะ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดนี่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 เข้ามาเข้ามาเข้ามากินเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาอ่ะ เออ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  เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
สุดยอดเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำ ตรงนี้นะให้มัน เป็นแบบ เป็นรูเอาไว้ส่องนะว่า
แป๊บนึงเราคราฟอะไรได้บ้าง
ข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้ว
อ๋อเราคราฟแบบนี้ได้เหรอ
เป็นยังไงล่ะฐานทัพสุดเท่
อ๋อ
ไม่มีใครจะมาสู้กับเราได้แล้ว พูดถึงก็ดีนะมีแบบ หน้าต่าง
โอ้เขาวัวเราอยากได้จังเลย
อะไรนะ
เขาวัว
เอออะไร
เราจะเอามาทำอันนี้เหรอ หรือว่า
ไอ้เต้า
อะไร
ไอ้เต้า สวัสดีไอ้เต้าไอ้เต้า โอ้ โอมามากามันจะพังแล้ว โอ้ของกินมันกำลังพังแล้ว
เจ๊เก เจ๊เกจะตายเหรอ
โอมามากา
หรือว่าอะไร
ไม่ใช่เขาออกซิเจนกระเป๋าเป้กันไปเจนกินมันกำลังจะพัง
อ๋อดูของกินก่อนดีกว่านะ ของกินแหละ73
อะไรจะอยู่สาม
อ๋อไม่มันมาบุกบ้านเราอีกแล้วมันอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย เออมันมาแล้ว ดู
งั้นเราจะต้องจำเป็นที่จะต้องแบบว่า
มันเดินช้าชะมัดเลยเนี่ย กินไม่กลัวนะจริงๆอ่ะ
รู้
ในที่สุดก็ตาย แล้วประตูเราจะอยู่ตรงไหนเหรอ
ประตูเราก็อยู่ตรงนั้นไงที่กินออกไปอ่ะ
โอเค อ่าฮะ
เราก็จะได้ขึ้นมาสังเกตการณ์ดีป่ะ
แต่ว่าเราจะต้องมีแบบเป็นพื้นๆก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นบันไดลิงอ่ะเราก็จะ ตายได้ เข้าใจไหม เข้าใจปะ โอ้ยมันจะพัง เจ๊เกเรามาขุด ทางเดินตรงนี้ มานี่ มานี่ ขุดทางให้แล้วมา เราจะต้อง
คือเวลาเราจะอยู่ในนรกนะคะยาวๆก็คือเราเนี่ยก็จะต้องมีกระเป๋าเป้เยอะๆ ถ้าเรามีน้อยเนี่ย ก็คือเท่ากับว่าเรานะคะ ก็จะอยู่ได้ เดี๋ยวนี่ไง พลังจี้กลับมาน้อยละ เดี๋ยว
เจ๊เกดมีอะไรบ้าง
เจ้ไม่มีอะไรเลย
เอาไปไก่2 ชิ้น
โอ้ยเจ้มีอยู่แล้วไม่ต้องเอามาให้จี้หรอก
กับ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 
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็คงจะต้อง ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
พี่เกดและก็น้องกรีนเนี่ยก็ต้องขอตัวลา
ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน